ก่อนที่เบิ่งเลขธูปของท้าวเวสสุวรรณเบิ่งเลขปิงปองของอีหลาก่อนเด้อครับเด้อเบิ่งกันเลยครับ
สวัสดีนะจ๊ะทุกคนวันนี้น้องนุ่นจะพามาจกไหนะ จกไหขอเลขกันนะจ๊ะ สามตัวตรงนะทุกคน ตัวเลขเป็นสองมาตัวที่สองกันเลยจ้า ตัวที่สองเป็นเจ็ด ตัวที่สามจ้า ตัวที่สามก็เป็นเจ็ดเป็นสองเจ็ดเจ็ดนะจ๊ะทุกคน
หลังจากเบิ่งเลขปิงปองของอีหลาแล้วกับติดตามเบิ่งธูปของท้าวเวสสุวรรณที่อาศรมฤาษีเณรกันต่อเลยครับ ที่ฟ้าน้อยจุดไว้นะครับ จุดให้เห็นเป็นสามตัวครับ เอาไปตีกันเอาเองนะครับเด้อเอาไปจับคู่กันเอาเองครับ ตัวแรกมาแล้วครับเก้าครับ ตัวสองชุดสองก็เป็นสามนะครับ ตัวที่สามนี่น่าจะเป็นเจ็ดครับ เพราะว่าหัวออกมาแนวนี้ต้องเป็นเจ็ดแน่นอนครับเก้าสามเจ็ดครับ เอาสรุปเลยนะครับเด้อเก้าสามเจ็ดครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสามเก้าเก้าสามเจ็ดสามสามเจ็ดครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับ